สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast กลยุทธ์ยั่วประยุทธ์จันทร์โอชา ผ่านกลเกมสถานการณ์สภาล่ม สถานการณ์สภาล่มคือเกมเขย่าขวัญ สั่นประสาทพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนับวันจะเร่งเร้าและรุนแรง เหมือนจะเป็นการนำเสนอมาจากพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล ทั้งๆที่ในความเป็นจริงคือการคิดประดิษฐ์สร้างอย่างแยบยลจากภายในของพรรคร่วมรัฐบาล คนในเหล่านี้เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารู้อยู่แก่ใจ ขณะเดียวกันระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ย่อมเคยปรารภในเชิงหารือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาแล้วไม่น้อยกว่า2ครั้ง กระนั้นในห้วงของเดือนธันวาคม เกมล่มสภาก็ยังมีการงัดนำมาเสนออย่างต่อเนื่อง และด้วยความถี่ยิบอย่างเป็นพิเศษ ก่อให้เกิดความปวดเศียรเวียนเกล้าเป็นอย่างสูงในทำเนียบรัฐบาลในเบื้องต้นสายตาย่อมมองไปยังประธานวิปรัฐบาลคนใหม่ แต่เมื่อเห็นดวงตาอันท้อแท้และสิ้นหวังฉายชัดออกมาก็ต้องยอมรับในความอับจนและสิ้นหนทางแก้ไข รอคอยแต่ว่าจะก่อให้เกิดสภาล่มไปอีกนานเท่าใด ต้องยอมรับว่ากลเกมอันก่อให้เกิดสภาล่มเป็นการเอาคืนจากกระบวนการรุกไล่ในการเมืองอันเริ่มจากปฏิบัติการปลดรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2564 ตามมาด้วยการพักการปฏิบัติหน้าที่ของนายวิรัชรัตนเศรษฐ์อันทำให้ตำแหน่งประธานวิปรัฐบาลต้องหลุดไปด้วย และตำแหน่งนี้ตกมาอยู่ในมือของนายนิโรธสุนทรเลขา ล่ำลือกันว่าเป็นสายตรงจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และแนบแน่นอย่างเป็นพิเศษอยู่กับเหล่า6รัฐมนตรีของพลังประชารัฐที่เคยตบเท้าเข้าทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม เพียงเท่านี้ก็อ่านเกมออกว่านี่คือการประลองพลังระหว่างใคร ระหว่างใครกับใครที่ต่อสู้กันอยู่ภายในพรรคพลังประชารัฐ กลยุทธ์สภาล่มเป็นการเคลื่อนไหวเปิดเกมในลักษณะสะสมทางปริมาณ เพื่อก่อให้เกิดความหงุดหงิดระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับสมาชิกรัฐสภา เป็นกลยุทธ์ในแบบยั่วยุที่ไม่ได้มีการแตกหักด้วยตนเอง เพราะตามรัฐธรรมนูญแล้ว คนมีอำนาจในการยุบสภาคือนายกรัฐมนตรี คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้น จึงเท่ากับเป็นการยั่วยุจนกว่าจะหมดความอดทนในที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ